แซมใส่มาให้คุณแม่มาใส่บาตรกับป้าก็ได้ รวมข้าวเหนียวด้วยกันเนี่ยแซมใส่อันนั้นก็ได้
สวยงาม แบ่งดอกไม้ให้มั่งที
ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย เจ้ามาไง นี่ดิมาน้ำสั่นก็บ่ได้มาติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยจังเลย
ใส่ข้าวเหนียว
สวยเหมือนกันแหละ
เนาะสวยๆทั้งนั้นเลย
เอาค่ะ เหมือนกัน คือกันเด้อ
คือผู้ใด
โอ้ยโอ้โห เจอของจริง เจอเจ้าถิ่น สวัสดีค่ะ แล้วชมพู่
ชมพู่ไปอีกงาน
แล้วเดี๋ยวมา
ไม่มา
เอาค่ะ
มาไม่ทัน
โอ้โห
แยกกันมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สีฟ้าสดใส สวัสดีค่ะนะเราไปกันก่อนกันแล้วกันดูสิ
สวัสดีค่ะ
มีใครมาบ้าง
วันนี้วันแม่นะคะ
โอ้ย ขนลุกเลย โอ้โห
สีฟ้าสดใส
ใช่ใช่
ฟ้านะคะ
เราไม่ค่อยเห็นหนึ่งใส่บาตร แล้วรู้สึก
ไม่ค่อยมีเวลาวันนี้
ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ตั้งใจทำเวลา
มาตามสัญญานะ
นะขอบคุณมากเลยค่ะ เมื่อวานก็ทำให้ตามสัญญานะคะ
ใช่ใช่ สวยงาม อ่ะนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ยิ้มหน่อยวันละนิดจิตแจ่มใส
ดีจังอยู่ใกล้ๆกัน
สวัสดีครับ
สวัสดี เดดี้มาเร็ว แอบถ่ายลูกชาย
แล้วก็จะมีคนแอบถ่ายเราเหมือนกัน ค่ะ สาธุค่ะ ไม่ค่อยได้เห็น
มาบ่อย
เหรอแล้วลูกชายอ่ะ
ลูกชายวิ่งรับวิ่งส่ง
อ๋อเป็นวันแม่ก็เลยมา ค่ะ
ไม่วันอื่นเขาก็มา
สวัสดีค่ะ นี่มาสวัสดีก่อนเลยนะเนี่ย คนหน้าตาจะใส่บาตรนี่โอ้โห แช่มชื่นขอบคุณค่ะสวยทุกคนคุณแม่ โอ้ยโดยเฉพาะคนสุดท้ายนี่ ยำอะไรนะคะ
ยำแล้วยำอีก
ยำแล้วยำอีก
ข้างไปเลยพี่
เหรออ๋อค่ะ
มึงไปโรงงานเลยนะ
อ๋อ
ก่อนเนาะ เดี๋ยวเปิดก่อนไหมนะ แป๊บนึง ฉีด
อันนี้เปิดไหมอันนี้ของ
อันนี้มาจากสถานที่นะคะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เอาที่ไปลงทานให้แม่
หันพระอาจารย์ถึงนะคะ
คุณหมอทางด้านนี้คุณหมอทางด้านนี้ โอเคเนาะ สาธุรับนะ ร่ำรวย
สาธุ
สุขภาพดี
สาธุ
มีความสุข
สาธุ
มหาเศรษฐี
สาธุ
มหาราณี
สาธุ
มหาเศรษฐินี
สาธุ
คือนะเนี่ยเอวังโห ตุ รับพรเบื้องต้นก่อนนะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพ สันตาภวาจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ พิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง เสสังมังคลังยาจามิ
เสสังมังคลังยาจามิ
ลูกเนนให้พรโยมด้วยลูกเนน
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้สบายใจขอให้สุขภาพดี ขอให้มีความสุข
อายุ
อายุวัณโณ สุขัง พลัง
ทำมาหากินได้แล้วคุณโยม